สวัสดีครับเดี๋ยวจะพาเจาะกระเป๋าเฉียงนะครับ แต่วันนี้จะพาเจาะสองวิธีนะครับผมวิธีที่หนึ่งคือ เราทำ เราใส่ผ้ารองกระเป๋าแล้วก็เย็บเป็นถุงเย็บกลับเป็นถุงเรียบร้อยแล้วแบบนี้แล้วนะครับ นี่นะครับ วิธีที่หนึ่ง อีกวิธีที่หนึ่งคือ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ยังไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับ มันจะมีสองวิธีนะครับผมสามวิธี เราจะทำให้ดูสองวิธีที่ที่จะทำยังไงก็ไม่ลืมนะครับ ถ้าถ้าถ้าทำสองวิธีนี้ทำยังไงก็ไม่ลืมนะครับ แต่ถ้าเรา ใส่ผ้ารองเสร็จแล้วเรามาเจาะนี้ อันนี้จะลืมลืมได้นะครับ แต่สองวิธีนี้ยังไงก็ไม่ลืมนะครับ ก็คือยังไม่ใส่ผ้ารอง แล้วก็เย็บเป็นถุงแบบนี้นะครับผม เอาวิธีที่ยังไม่ใส่ผ้ารองนี้ก่อนนะครับ เราก็วางผ้ากระเป๋า แล้วเราก็เอาผ้า ชิ้นหน้ามาประกบแบบนี้เลย นะครับ แล้วก็ผ้าริมนี่ให้วางฝั่งนี้นะครับ ผ้าริมเราเราพับมาเรียบร้อย แล้วก็วางฝั่งนี้ เย็บทับคิ้วนะครับ ขีบลงไปถึงปากกระเป๋าถึงเส้นตะเข็บข้าง แล้วก็ตัดทิ้งนะครับ นี่จะลักษณะนี้ผ้ากระเป๋าจะอยู่ด้านล่างนะครับ เสร็จแล้วเราก็พับเย็บริม หนึ่งตีนผีนะครับ เย็บลงนะครับ เย็บริมให้เย็บลงอย่างเดียว เสร็จแล้ว เราค่อยมายึดตรงนี้ ยึดตรงนี้นะครับ เนี่ยพอเราทำริมตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหม เราค่อยเอาผ้ารองมาใส่ฝั่งนี้นะครับเนี่ยแบบนี้จะไม่ผิดเลยนะครับผม เนี่ยแล้วเราค่อยมาติดผ้ารองนะครับ ถ้าผ้ายืดให้เรากระดาษแข็งมารองฝั่งนี้นะครับ เวลาเราเย็บนี่มารองฝั่งนี้ รองติดที่ฝั่งนี้นะครับ มันมันจะไม่ยืดนะครับ ถ้าเรารองแบบนี้ นะครับมันจะไม่ยืดเลยนะครับ ด้านล่างก็จะไม่ย่นนะครับเนี่ยตรงนี้มัน ตรงนี้ผมไม่ได้ลองใช่ไหมมันก็จะย่นย่นนิดนึงเนี่ยฝั่งเนี้ยแล้วก็ตรงนี้ผมลองมันก็จะเรียบเรียบแบบนี้นะครับ ถ้าผ้ายืดได้ทำแบบนี้นะครับผม แล้วค่อยมาเย็บกลับเป็นถุงนะครับ นี่วิธีนี้จะไม่ลืมเลยเจาะยังไงก็ไม่ลืมนะครับว่ามันใส่ทีหลังนะครับผม ตรงนี้เราก็พับ กันลุยนะครับตรงนี้ นะครับเสร็จแล้วกระเป๋าเฉียงแล้วเราค่อยมาใส่ผ้ายึดกระเป๋าทีหลังนะครับ ตรงนี้เราก็เอากระดาษแข็งมาลองตรงนี้เองนะครับ เพราะผ้าชิ้นหน้ามันจะยืดนะครับผม ข้างซ้ายก็เสร็จเรียบร้อยทีนี้ ข้างที่เรา เย็บเป็นถุงไว้เรียบร้อย มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับข้างที่เราเย็บเป็นถุง เราก็แค่เอาแผ่นหน้ามาประกบฝั่งนี้นะครับเปิดขึ้นมาแบบนี้เนี่ยมันก็จะไม่หลงเลยนะครับเนี่ยสองวิธีนี้คือยังไงก็ไม่หลงนะครับ แต่ถ้าเราเย็บไอ้ผ้ารองติดก่อนไอ้นั้นมีมีเปอร์เซ็นต์เจาะผิดข้างนะครับผม แต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาครับ เจาะผิดมันก็สามารถแก้ได้นะครับผม ผ้าริมมันจะอยู่ฝั่งนี้นะครับผ้าริม เย็บทับคิ้วลงไป นี่นะครับวิธีวิธีวางผ้าริมให้อยู่ฝั่งนี้นะครับ ตอนติดริมนี่เราเย็บขึ้นมาได้นะครับตอนติดริม แต่ตอนเย็บริมเนี่ยเราต้องเย็บลงนะครับตอนเย็บ เราต้องเย็บลงอย่างเดียว นะครับต้องเย็บลงอย่างเดียวทำไมต้องเย็บลงใช่ไหมครับถ้าเย็บสวนขึ้นมาแล้วนี่มันจะบิดนะครับตรงปากกระเป๋านี่มันจะบิดนะครับผม เพราะฉะนั้นต้องเย็บลงอย่างเดียวนะครับ นะครับเสร็จแล้ว สองวิธีนี้จอยังไงก็ไม่หลงนะครับสองวิธีนี้ ชอบวิธีไหนถนัดวิธีไหนก็เลือกไปใช้ได้เลยนะครับ ไล่ไล่ผ้าออกให้มันเรียบๆนะครับอย่าให้มันกองอย่าให้มันเหลือนะครับ ครับเสร็จแล้วนะครับวิธีเจาะกระเป๋าเฉียงครับผมขอบคุณนะครับสวัสดีครับ